หรือแบบที่ไม่ดีนะในส่วนที่ดีไปวันๆได้พี่น้องอยากเลือกแล้วก็อยากเลือกใหม่ไปวันๆบอกเลยนะคะว่าการเลือกตั้งไม่ใช่ที่สุดของที่เราต้องก้าวผ่านไปด้วยกันค่ะพี่น้องเรา ไม่ได้การใช้ ผู้สมัครอีกท่านหนึ่งนะคะท่านสามารถบันทึกภาพร่วมกับคณะได้ที่บริเวณบวกมาให้กับประชารัฐนะคะเขตสองได้หมายเลขสามนายศักดิ์บุรีขอเสียงปรบมือนะคะ นายศักดิ์บุรีหมายเลข จำได้ไหมหมายเลข ชื่นชมจริงๆนะคะ เชียร์ทุกพรรครักทุกเบอร์นะคะขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่พรรคไทยภักดีเขตหนึ่งหมายเลขสิบเอ็ดท่านกัญญานาค ยอดเยี่ยมเหลือผู้สมัครอีกหลายพรรคนะคะที่ กำลังจะเดินลงมาแล้วนะคะ ใครรักใครเชียร์ใคร ใครรักใครเชียร์ใครจัดทีมให้สวยงามนะคะพี่น้อง เพื่อไทยค่ะ ได้หมายเลขหกนะคะท่านกฤษดา
มายืนทางนี้ครับ
ปานเทิด
ข้างหน้าเลยครับ
ขอขอประทานอภัยนะคะเขตสองเป็นท่านชนกจันทราทองได้หมายเลขเก้าค่ะ นะคะเชิญมาเป็นภาพร่วมกัน เชียร์ทุกพรรครักทุกเบอร์เขตหนึ่งกฤษดาเทิดเพชรนะคะมาได้นะคะด้านหน้าเวทีจะไม่แคบเท่ากับด้านบนนะคะ
พรรคเพื่อไทยหนองคายเขตหนึ่งเขตสองเขตสาม พรรคเพื่อไทยเขตหนึ่งเขตสองเขตสาม
ขอบคุณแรงใจนะคะขอบคุณพี่น้องที่เบอร์แปดนะคะพรรคพลังประชารัฐเบอร์แปด กระแสตระกูลพรพรหมค่ะหมายเลขที่ได้คือหมายเลข ท่านกระแสตระกูลพรพรหมค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพวกเราเข้าแถวข้างหลังนะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ผู้สมัครพรรคประชาธิปั นะคะหมายเลขห้าเขตสองนายธงชัยกึ่งนาคค่ะขอเรียนเชิญนะเบอร์ เขต ค่ะ สู้ เป็นกำลังใจทุกท่านค่ะขอให้ท่านโชคดีค่ะมาแล้วนะคะ อ่าเบอร์สามเขตเก้าเบอร์เก้าเขต จันทรสุวรรณพรรคพลังประชารัฐค่ะ
เบอร์เบอร์สวยมากเลยครับเบอร์สวยมากเลยครับ
ค่ะเรียนเชิญพี่น้องนะคะ อ่า
อ่าถ้าถ้าเก็บ เข้าแถวเข้าแถวได้นะครับ เบอร์เก้าต้อง
สู้สู้ สักดาสู้สู้เบอร์สักดาสู้สู้เบอร์ เบอร์ เบอร์
นะคะเลือกคนที่ใช่นะคะ วงศาค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านด้วยนะคะ เบอร์ เบอร์จะให้ยังเบอร์ เขต พรรค ภูมิใจไทยนายกฤษดา และกฤษพลล่าวงศาค่ะ
ใจไทยพูดแล้วทำ
นะคะขอให้หนึ่งเสียงเป็นเสียงคุณภาพนะคะเป็นการเลือกตั้งที่มีคุณภาพนะคะ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างโปร่งใสและก็ยุติธรรมนะคะ
สู้ไม่สู้ ก้าวไกล ก้าวไกลสู้สู้
สุดยอดพลังใจนะคะนะคะที่เสร็จเรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญผู้สมัครที่เสร็จเรียบร้อยแล้วด้านด้านด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะมี
สู้ไม่สู้ สู้แค่ไหน
โอ้โห ค่ะผู้สมัครพรรคพลังสังคมใหม่นะคะท่านจากทิพย์อิน ส่วน แห่งความรักนะคะคืนแห่งความรัก
พูดแล้วทำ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 
เบอร์ใจไทย เขต เบอร์ เบอร์ คุณเดชารานะคะ
ถอยมานิดหนึ่งได้ไหม ถอยมานิดหนึ่งได้ไหม
รับในกันค่ะ มันภาพจะสวยมากนะคะป้ายชูไปด้านหน้าหันให้ตรง เบอร์ เบอร์ ใครค่ะ เบอร์ เบอร์ เขต นะคะท่านดรเสถียรพานิบุตรพัก พัก ค่ะ ถ่ายรูปไหมคะเชิญเลยค่ะมอบ
ไปอยู่ข้างหลังเราไปได้